มงกุฎเหรอคะพี่แตน ใช่ค่ะ นัดวันนี้ค่ะ
เนี่ยดูใส่ชุดสิสวัสดีค่ะสวัสดี
หรือให้พรุ่งนี้มาใหม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
พรุ่งนี้ก็มาได้
ได้ใช่ไหมเพราะว่าพรุ่งนี้มีถ่ายของที่สามแม่ทัพภาคสองเขาก็จะมาถ่ายเหมือนกัน
สารพี่แตน ครับ ได้จะได้สวยใช่ไหมครับ
เออจะได้สวย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่ชุดราตรีมาดีกว่า
เออพี่ก็จะได้ใส่ชุดสวย
ได้
ได้
กับ อะไรนะจะมีนายทหารมาเขาเรียกว่ามาทำมาถ่ายตอนที่พี่ สนับสนุนเรื่องกระจกอ่ะเออมันจะเป็นชุดนั้น
ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวนะ
แคปให้หน่อยนะคะแม่ค่ะแคปให้หน่อย
ตอนนี้คนกดหัวใจ1,500,000 ดวง
ว้าว
แล้วก็คนดู1,200ค่ะ
ค่ะนี่เลยค่ะมิสแกรนด์อุดรธานีกับน้ำพริกอะไรเนี่ย น้ำพริกอะไรจ๊ะ
น้ำพริกตาแดงค่ะของบอสนวัต
ของบอสนวัต
เออค่ะต้องบอกเลย
หนูทำตะกร้าแคมเปญด้วยค่ะ
ช่วยขายค่ะ
ใช่ได้ค่ะ
อยากรู้ว่าอร่อยแค่ไหนนะคะต้องดูคนนี้ค่ะเนี่ยนี
อันนี้ที่ปรึกษากองประกวดนะ
เออ่
ใช่
คติมศักดิ์ที่ปรึกษาคติมศักดิ์กองประกวดมิสแกรนด์
ใช่ค่ะ
ใช่
อุดรธานีนะคะ
นี่บอกเลยนะ
นี่คือตัวแม่นางงามนะคะ
ชิมให้ดู ชิมให้ดูค่ะ
เออกินจริงนะคะ
นี่
กินจริงกับปลาร้า
ก่อนนะ
ตาแดงตาแดง
น้ำพริกตาแดงใช่ค่ะ
ถ้าเอาไปคลุกข้าวนะ
ร้อนๆไข่ต้มด้วย
ร้อนๆจะอร่อยแค่ไหน
เอาไปเลยค่ะกดไปเลยค่ะ
ผักลวก จ้ำไปค่ะรับรองได้แซ่บแซ่บ
เออ
พี่แตนจะไปไหนครับตอนนี้
บอกเลย กำลังจะไปเซ็นทรัล
เกือบมาไหม
ไม่ได้ถ่ายนานแล้ว
ขอโทษพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าพอดีมีคิวถ่ายกับ ทหารที่เขาจะเอารถมาติดกระจกที่เราสนับสนุนอยู่
ได้ค่ะ
นอกจากดูเรื่องของนางงามแล้วเนี่ยช่วยชาติเราก็ช่วยชาติ
เราได้สีนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่จะได้ซีนั้นด้วยแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราถ่ายกันใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้สวยใหม่นะคะ
ได้ค่ะได้ได้
ได้ครับ
แล้วก็มากดหัวใจกันอีกนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
หนูใส่ราตรีมาเลยพรุ่งนี้
ได้เลยค่ะ ค่ะก็จะบอกว่าอุดรธานีไม่แพ้ใครนะคะรับรองได้ปีนี้แซ่บ แซ่บ
ครับแต่
ม่วนแน่นอนแซ่บเหมือนน้ำพริก
ม่วน เหมือนน้ำพริกนี้
กระปุกนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
นะคะจะ
อร่อยจริงนะคะอร่อย
ค่ะ
ถึง 50,000แล้วนะคะตอนนี้ยอดขาย
จริง โอเค ถูกดี100
100กระปุกไปเลยค่ะ
100กระปุกไปเลยค่ะได้เลยเดี๋ยวโอนเลย
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากมาก
ค่ะ อย่าลืมซื้อไปทานกันนะคะอร่อยจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
โอเคค่ะยินดีค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้นะคะช่วงไหนครับพี่แตน
มากมากเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้ช่วงเช้าค่ะ
โอเคช่วงเช้าได้ได้ค่ะ
ค่ะพอบ่ายข้ามเรา
ได้ค่ะ
อ๋อได้ค่ะได้
สัก10 โมงโอเค
10 โมง
โอ
ค่ะ
โอเค
เคได้
ได้อะค่ะได้
ได้ค่ะเจอกันสวัสดีค่ะน้องๆสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
พี่แตนลืมนะคะวันนี้
พี่แจนลืมวัน
พี่แตนลืมวันค่ะ
แจนลืมวันนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ค่ะสวัสดีค่ะพี่แตน
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ไป พอดีจะพาน้องไป
เจอกัน
หมู่บ้านนาคาค่ะ
โอเคค่ะ
หนูไปอุ้ย
ใช่ครับว่าพี่
แม่ หนูลืมดอกไม้อยู่ที่โรงแรม
อะไร
ดอกไม้กุหลาบ
อ๋อเดี๋ยวกลับโรงแรมโรงแรมใกล้ๆนี่เดี๋ยวเข้าไปแป๊บเดียวเอาหนูก็ถือไปเลยสิลูกหนูให้แม่ทำไม
ได้ค่ะได้ เอาแม่ก็ให้หนูแม่ก็ถือน้ำหนู
อันนี้ไปถ่ายในบ้านกับคุณแม่ก่อนไปเอากล้องไป
ค่ะได้
ป้าลูกป้า แม่ช่วยกดให้น้องแน่
แม่เรียกเข้าบ้าน
สวัสดีค่ะเลย
แม่เรียกเข้าบ้านแล้วค่ะ
แม่แตนเรียกเข้าบ้านนะคะ
เชิญน้องสองคนด้วย
ได้ค่ะ
มาลูกมา ใช่ครับไม่ค่ะเคาน์เตอร์ทำท่า
อ๋อนึกว่าคาเฟ่
ไม่ใช่ค่ะมาสองคนมาด้วยลูก
พี่แตนท่านชอบแบบว่าบ้านแบบว่ารีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเหมือนได้พักผ่อนตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย มาทางนี้น้ำตาล
เอ้ยถ้าเราว่าโทรศัพท์ตก แล้วจะเป็นอันหาไปว่างเครื่องสูงให้
มาค่ะมาค่ะ
ค่ะ
ไปไหน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะก็ต้องแสดงความยินดีนะคะแสดงความยินดีกับทั้งสามท่านมากๆเลยเป็นตัวแทนอุดรไปให้สุดนะคะต้องบอกอย่างนี้เลยว่าอุดรไม่แพ้ใคร
ลืมเมมกล้องอีกแล้วพี่ดารา ขอบคุณค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราเป็นน่ะนั่นแหละคือธรรมชาติเอาออกมาใช้ให้หมดนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรา inner เรามาหมดอ่ะมันคือสุดพลังแล้วพี่อ่ะต้องบอกว่าพี่สนับสนุนผู้หญิงมั่นใจมากกว่าสวยนะคำว่าสวยแต่ยืนหนีบไว้มันก็นะแต่ว่า
ค่ะ อ่ะไปทางนู้นลูกนู่นกล้อง
พ่อกระหันใจตะกองนี่
ค่ะ
อย่าลืมนะคะน้ำพริกตาแดงน้ำพริกปลาทู น้ำพริกตาทูน้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาทูนะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะพรุ่งนี้เจอกัน
สวัสดีอันนี้เอาให้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวมอบพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ
พรุ่งนี้
ได้ค่ะ
พรุ่งนี้ค่ะเจอกันเดี๋ยวพรุ่งนี้สวยรอ
ได้ค่ะ
ได้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะได้เลยได้เลย
ขอชุดแบบสวยๆใหญ่ๆเลยนะคะ
ไม่ต้องห่วงค่ะพี่แตนไม่ต้องห่วงค่ะ
หนูขอแบบเวอร์เลย
อันนี้บ้านพี่แตนนะคะ
ได้
ดูเหมือนรีสอร์ทเลยพี่น้องคุณนะ
หนูนึกว่าคาเฟ่
อันนี้บ้านเนื้อคาเฟ่
เดินเล่นได้นะข้างในมีสระว่ายน้ำเดินเล่นได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ค่ะไปลูกมา
สระว่ายน้ำอาจจะยังนะ
แล้วสวัสดีค่ะ
เราลงน้ำกันเลยนะ
มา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  พี่น้องมาซอยกดกดเร็วๆพี่น้องมามา เดี๋ยวกลับอีกต่อ อ่ะลูกอ่ะ อันนี้มาให้แม่
เดี๋ยวได้แม่เดี๋ยว
เห็นน้องยุลาป่ะนี่
โอเคเห็นน้องยูล่าหรือยังคะทุกคน นี่น้องยูล่า
ขี่มาผลเด้อ
ผู้ใดไปก็เนียใดแม่ข่อย
มาลูกบีบี
ขึ้นรถกันค่ะ50,000แตกยังหนูว่าน่าจะถึงแล้วนะไหนดูซิลุ้นซิ
สวยเนี่ยแต่ว่าความสวยง่าย
ไหนดูซิว่าถึงหรือยัง
นั่น
อีก100 กว่าบาท อุ้ยหนูถอดมงก่อน เพราะว่าแม่ค้าหนูค่ะ 49,500แล้วตอนนี้
เดี๋ยวเป็นข้อความสั้นก่อน
49,500อีก500 บาทจะถึง50,000แล้วทุกคนค่ะกดตะกร้าเลยนะจ๊ะ สั่งซื้อแล้วจ้าขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะไปโรงแรมก่อนใช่ไหม
มีสินค้าหลายตัวเลยนะคะมีสินค้าหลายตัวมาก
ใช่ครับไปเอาดอกไม้ให้น้อง แล้วขี้การหนูอยู่ใส่ ขี้การหนูอยู่กับฟอง
เดี๋ยวฟองต้องฝากไว้ดอก
ๆอยู่ในกระเป๋าเนี่ยค่ะ
แมนบอเปิดบงรูปน้ำตาลเป็นฟองเอาไปเด้
มันมีสองอันนี้ดิหนูเอามาสองอันเลย นี่ไงสองอันเลยค่ะ
อ่า
มีอยู่
อยู่ในตู้เย็นบนโลกดอกไม้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะอยู่ในตู้เย็น
จ๋า
ทุกคนค่ะกดตะกร้าได้เลยนะคะ อีก500 บาท อีก500 บาทผู้ใดสิมาซอยชีวิตหนู สี่50,000
500หรือ5,000
500แม่
<laughs>
495 4 49.5เราต้อง500ไหม500สิ
แมนแมน 500
500 500แล้ว
500 บาท
500
บัดนี้เอาหลักร้อยแล้วบาดนี้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ่า
กดเลยจ่ายเลย ช่วยกันนะคะ เออนี่ให้พี่หน่อยได้ไหมชาร์จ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 อะ น้องคนนี้สวยมากขอบคุณค่ะ
มันเป็น โอเค
ถ้าครบ500,000
2 วันวันนี้ให้ได้100,000ใช่ไหม
หนูก็อยาก ทุกคนถ้า2 วัน 500,000นี่ มันกะ
เลิศ
หนูต้องกดเองหนูไปเบิกเงินอายก่อนได้บ่
สิร่องสิล้ำใส่ดอกสิ
<laughs> หนูสิล่ำใส่หนีแล้วดอก เลือดใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตัวเองคนกด
49.50แล้วตอนนี้
4,000แล้วอะ
ดูน้ำตาลหน่อยครับ
สวัสดีค่ะทุกคนจะบอกว่าสินค้าในตะกร้าน่ะ มีทุกอย่างที่ทุกคนใช้ในชีวิตประจำวันแน่นอน
ใช่
สกินแคร์
แล้วราคาถูกด้วย
อือฮึ กดได้
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินซี
แมน
มีหมดเลย50,000มาอันดับหนึ่งเลยของภาคอีสานใช่ไหม ถ้าขึ้น 50,000นี่
เอ็นเจก็ฮะ
ไอ้ 49จุดอีก 200 บาท
สองร้อย ใช่
400อีก 200บาท
เตรียมแคปเตรียมแคป
พร้อมแล้ว หนูพร้อมแคปแล้ว
แบบเขาดาวเขาดาวเขา
50,000 ทำอะไร
แบบคาวดาว
ดาวสองร้อย
50,000เสิร์ฟอะไร50,000เสิร์ฟเพลงเพลงหนูเพลงอะไร
เดี๋ยวจะไปลองกินหนาอัน
เดี๋ยวไปลองอยู่ที่นู่น
พระ ท้าวเวสสุวรรณ
อืม
เออเพลงจำเนื้อเพลงเจ้าของได้บ่ละ5 ปี
เปิดอันนี้ได้อยู่ค่ะ เปิดเนื้อได้อยู่
เอ อ 50,000ต้องมีรางวัลให้แม่แม่แล้ว
50,000เดี๋ยวหนูร้องเพลงที่หนูทำกับพี่บอยตอนที่แบบมาอยู่ใหม่ๆเลย
ขึ้นต้นตรงไหนฟังเนี่ย
ลำเพลินลำเดินลำซิงว่ามันถือเข้าสิงได้ยินแล้วมือไม่อ่อน ลำเตยลำลองลำกลอน ลำเตยลำลองลำกลอนได้ยินแล้วต้องลุกฟ้อนย้อนห้องนั้นลูกหมอลำได้ยินแล้วต้องลุกฟ้อน
มีบอกเพลงนี้บอก
เพราะเราเป็นลูกหมอลำ เกิดได้ใหญ่มากกะแม่นว่าได้ยินเสียงแคนเสียงพิณโลดแล้ว อีพ่ออีแม่เปิ้นกอมนอนยามแอวได้ยินได้ฟังลำเบิดสุแนว จนติดหูอ่อนตอน ประมาณนี้ เดี๋ยวหนูไปเปิดเนื้อร้องให้ฟังอีกรอบหนึ่งแบบจบเพลง
เป็นตะกอมคนหลับดีเนาะ
แม่นค่ะ โอ้โอละนอหัวเด้ ไอ้ด้าว่าสันตอนไปอัดเพลง <laughs> อัดว่าได้ยักเทียมไหม
อื
กดสองแล้วชำระหรือยังคะ 50,000 แล้ว แคปเลย ทุกคนแคป แคป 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 โอเค 50,000 แล้วตอนนี้ หนูจะไลฟ์มาราธอน ทุกคนมาช่วยหนูกดตะกร้าหน่อยนะคะ คนละหนึ่งเด้อ หนึ่งเด้อ หนึ่งเด้อ 51,000 แล้ว ใช่ 51,100 เอาอีก เอาอีก แม่เราอย่าไปยอม เดี๋ยวหนูร้องเพลงให้ฟังเสิร์ฟเลย